อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอมาเจอกับบางเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกม Fortune Ox นะหรือว่างูแห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะก่อนอื่นก่อนที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บางก่อนเลยนะครับ เอาวันนี้บางเริ่มต้นมากับทุน สามร้อยนะสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถตามกันมาได้นะครับ อ่ะวันนี้บางเล่นตามช่วงเวลานะช่วงเวลาแนะนำเกมนี้นะครับ เปิดไปเลยเปิดไปก่อนเลยนะเวลา bet สิบ สิบบนไป อ่ะ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะโดดดีหรือเปล่านะ และอ่างเปาซองแดงมาก่อนเลยไหมคูณสิบ โอ้โหแล้วมาตามคำขอนะฮะ หนึ่งร้อยคูณสิบดอกนี้เน้นๆขึ้นพันนะได้มาหนึ่งพัน โอเค bet สิบมาแล้วเปลี่ยน bet เลยดิเปลี่ยนทีเพอโอ้โหแล้วไม่ซ้ำมาย้ำอีกรอบจัดมาสวยๆเพื่อน โอเค อ่างเปาซองแดงบวกวายมาด้วยนะ คูณสิบเหมือนเดิมเจ้าเก่าเวลาเดิมได้มาอีกหนึ่งพัน ไป โอ้โหแล้วสองมาสอง bet สิบมาสองไม้ติด bet ยี่สิบหมุนเองดีกว่านะ ได้ลุ้นกว่าเยอะ แต่ว่าว่าหมุนเองนี่มันไม่ค่อยติดนะโอ้โหดูเป็นไง ได้ประทัดไงพอหมุนเองอ่ะ มีวายโอ้โหเก็บไว้ก่อน โอ้โหหมุนเองไม่มาจริงๆนะทุกคนนะ โทโบดูหน่อย เก็บหมด นี่ไง เอาไปใช้ให้ดูได้นะทุกคนนะสำหรับเทคนิค auto turbo นะฮะเอออย่าไปหมุนเองนะ หมุนเองมันไม่เข้า โอ้โห หมุนเองไปกี่ไม้เมื่อกี้ห้าห้าหกไม้นะ อ่ะดอกนี้ได้มาสองพันรางวัล super mega จัดกันมาอีกแล้วนะครับ เออแนะนำนะโหวต auto ดีกว่านะทุกคนนะ คำนวณติดมานิดหน่อยก็ยัง combo แล้วโอ้โห ประทัดยังคูณสิบอะทุกคน เมื่อกี้เรากดนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ ได้มาหกร้อยดวนโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับประทัดคูณสิบ อะไรก็ได้ขอให้คูณสิบก็พอนะ โดดไหมไม่โดดโอ้โหโดดยากโดดเดียจริงๆนะวันนี้นะ อีกสามสิบไปเลยแล้วกัน อีกสิบหมุนตอนนี้ตัวโบออก และโดดเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหเปลี่ยนเบ็ดเป็นโดดนะ มาได้ส้มเฮ้ยไม่เอา เอออย่าไปเคิมตามมาละ โอ้โหมาอย่างนี้วายเต็มกระดานอย่างนี้ก็ต้องวายดิเพื่อนโอ้โหได้ถุงเงินถุงทองมา ถุงเงินถุงทองหกร้อยคูณสิบจัดกันมาแบบเต็มคาราเบลสวยๆงามๆเลยนะตอนนี้หกพันนะ เออจัดมาหกพันเลยนะ ไป ตอนนี้กำไรหนึ่งหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะคุณนะสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังด้วยนะครับอยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลย หรือไม่เทคนิคก็อยากให้บังลองนะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ โอ้โหแต่ว่า bet สามสิบเริ่มนิ่งอั่งเปาซองแดงจะมาอีกรอบหรือเปล่า มาอีกรอบจัดมา เออ โอ้โหสวยๆงามๆนะช่วงเวลานี้นะเกมงัวนะครับ เออวันนี้บังเล่นตามช่วงเวลานะใครที่อยากจะตารางกลุ่ม วี พี สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ได้มา สามพัน ดอกนี้เน้นๆเต็มคาราเบลนะฮะ เกมนี้ bet สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน นะทุกคนนะ เราจัดปิดร้อยไปสัก สามทีไหม ไป โดดไหม โดดนะเพื่อน เออ เบ็ดร้อยโดดนะทุกคนนะ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรส้มก่อผ่านเพื่อนเออ อ่างเปาซองแดงก็ได้นะ ขอให้คูณสิบ คูณสิบ เฮ้ย อันนี้ผ่านก่อนเพื่อน ผ่าน ผ่านได้ผ่านก่อน เออ ถุงเงินถุงทองอันนี้ก็ได้นะ แต่ลุ้นนานไง คราวนี้ลุ้นนานไงทุกคน น่าจะเป็นอันนี้ทุกคนนะ อั่งเปาซองแดงเจ้าเก่าเวลาเดิม โอ้โห แล้วหนึ่งพันมานี้ เต็มคาราเบลเลยนะทุกคนนะ ได้มาหนึ่งหมื่นนะฮะ หนึ่งหมื่นกลมๆ แล้วตอนนี้กำไรที่สอง สองหมื่นสามนะครับ สี่ร้อยไปเลย โบเข้าไป โดดไหมเพื่อน โอ้โห ไม่โดด ไม่โดด มีวาย เออ ตำลึงมาก่อนนะโดน ได้มาหนึ่งหมื่นหกพันนะ โอ้โห ไม่ต้องโดดก็ได้นะ ถ้าเกิดตำลึงจะมาแบบนี้นะ อีกสักไม้ไป โบไป โอ้โห เริ่มนิ่ง อ่ะ ได้ตำลึงผสมอั่งเปามานะ แปดพันสี่ โอเค โอเคทุกคนสำหรับวันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ ในสี่หมื่นสี่พันนะครับ เริ่มต้นกับทุนสามร้อยนะ สำหรับใครที่อยากได้ตารางกลุ่ม วี พี สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังด้วยนะ วันนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ